กาแฟดำครับ <coughs> ยามเช้าๆเลย มาสดชื่นแล้วก็มีพามาแบ่งปัน ยามเช้าของวันที่ 17 นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 17 เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับคนถูกหวยด้วยนะครับแต่คนที่ไม่ถูกหวยก็ไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปเราเป็นนักสู้ครับผม <laughs> โอเคอ่ะ นี่เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพระหยกแล้วก็ เป็นบางขุนพรหม มาแบ่งปันในราคา500 บาทนะครับเบาๆนี่เบาๆเลย500 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับติดตามรายการ รายการที่1เป็นพระหยก หยกใหญ่นะครับหยกใหญ่ นี่ ไซส์ธรรมดาไซส์ปกติแต่ครั้นี้อันนี้ใหญ่ นี่นะครับหยกใหญ่หยกเขียวนี่เป็นสมเด็จหยกเขียวใหญ่นี่ได้ใหญ่ๆได้หนาๆนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นหยกแท้หยกแท้ แผ่นทองคำแท้แปะระบุพศด้วยนะครับเป็นสายวังนะครับนี่สวยๆหายากแล้วนะครับหายากแล้ว นี่คือติดตกค้างเฉยๆนะครับผมนี่ มีอยู่แค่รายการเดียวครับหยกเขียวใหญ่นี่เลย รายการที่1รายการที่2ครับเป็นหยกเขียวแดงเอ้ยหยก เป็นสมเด็จหยกแดงนี่ครับ นี่สายใหญ่นะสายใหญ่นะครับนี่อันนี้มี2รายการนะครับสายใหญ่นี่หมายเลข2นี่รายการที่2 500 บาทครับมีโอนมีปลายทางนะครับจัดได้เลยเบอร์โทรข้างล่าง ID Line นะครับ รายการที่2ครับ <coughs> รายการที่3ครับนี่ เป็นหยกแดงใหญ่นะครับหยกแดงใหญ่เป็นสมเด็จหยกแดงใหญ่ นี่ได้ใหญ่ๆได้หนาๆเลยนะครับนี่ไซส์มาตรฐานนี่ก็นี่เลย เห็นไหม คุ้มครับใหญ่ๆหนาๆเลยรายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จหยกแดงนะครับ นี่ รายการที่4ครับ เป็นหยกเขียวใหญ่นะครับนี่ใหญ่นะครับ เป็นสมเด็จโตนั่งอธิษฐานจิตมีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศแล้วก็มีโต๊ะหมู่บูชาข้างหลังนี่เลยนะครับสวยงาม ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ นี่รายการที่4ครับ รายการที่5ก็เหมือนกันครับเป็นสมเด็จ พุทธจารย์โตนั่งอธิษฐานจิตนี่ข้างหลังเป็นพื้นฐานเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับเป็นหยกใหญ่ หยกเขียวใหญ่นี่มีแผ่นทองคำแท้แปะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ รายการที่5ครับ รายการที่6ครับ นี่เป็นหยกเขียวเป็นหยกแดงนะครับสมเด็จหยกแดงอันนี้ไส้มาตรฐานไส้มาตรฐานนะครับเป็นหยกแดงใช้มาตรฐาน นี่ รายการที่6ครับได้หนาๆเหมือนกันหยกแท้นะครับคุ้มนะครับ มีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศด้วยนี่เลย รายการที่6ครับ เป็นสมเด็จหยกแดงไซส์มาตรฐานนะครับไซส์มาตรฐานนี่หนาๆเลย นี่มีแผ่นทองคำแท้แปะด้วย รายการที่6ครับ รายการที่7นะเป็นหยกสมเด็จหยกแดงนะครับ นี่ สมเด็จหยกแดง นี่ไซส์มาตรฐานนะครับนี่ มีแผ่นทองคำแท้แปะ รายการที่7ครับ500 บาทครับปิดได้เลยนะครับปิดได้เลย หายากขึ้นทุกทีแล้วนะครับนี่เป็นหลงเหลือ นี่ที่บ้านนะครับก็เอามาแบ่งปันกันนี่เป็นสายวางพุทธคุณเหลือล้นแล้วครับ นี่อันนี้หยกเขียวนะครับเป็นสมเด็จหยกเขียวไซส์มาตรฐาน เป็นทองคำแท้แปะนะครับ นี่ รายการที่8ครับ นี่หนาๆเลยนะครับเป็นหยกแท้ครับเป็นทองคำแท้ด้วยนะครับนี่ รายการที่8รายการที่9ครับนี่เป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะครับหยกดำ นี่มีแผ่นทองคำแท้แปะเป็นหยกดำนะครับหยกดำนี่เป็นหยกดำ ข้างหลังเป็นชฎา รัชกาลที่4นะครับ รายการที่9ครับ รายการที่10ครับนี่เป็นสมเด็จเป็นหลวงปู่ทวดหยกดำนะครับนี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหยกดำเป็นสายวังนะครับ นี่หลวงปู่ทวด สายวังนะครับนี่มีแผ่นทองคำแท้แปะ เป็นหยกดำนะครับหยกดำ นี่เลยหยกดำเป็นหยกนะครับเป็นหยกดำ นี่ รายการที่10ครับ รายการที่11ครับเป็นหยกเขียวใหญ่นะครับนี่เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหยกเขียวใหญ่ นี่ใหญ่นะครับใหญ่กว่าไซส์มาตรฐานนี่เห็นไหม นี่ เท่ากับไซส์ใหญ่แหละนี่จะเท่ากับไซส์ใหญ่เลยเห็นไหมครับ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเป็นหยกเขียวนี่ ใหญ่นะครับมีแผ่นทองคำแท้แปะ นี่ข้างหลังมียันเขียนเลยหลวงพ่อทวดนี่เลยนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนี่ นี่เลยรายการที่11ครับนี่เลยนะครับ โอ้ยสั่น รายการที่12ครับ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเป็นหยกเขียวนี่ เป็นหยกเขียวใหญ่นะครับนี่ข้างหลังมียันด้วย ก็เรียงเขียนไว้เลยหลวงปู่ทวดนี่ข้างหลังนี่ครับมียัน นี่นะครับเป็นหยกนะครับเป็นหยก นี่แผ่นทองคำแท้แปะครับ รายการที่12ครับนี่เลยนะครับ12 13ครับ เป็นหลวงปู่ทวดเป็นหยกนะครับเป็นหยกมีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศที่สร้าง เป็นสีแดงนะครับหยกแดงหยกแดง นี่มียันนะครับข้างหลังมียันเป็นหยกนะครับหยกแดง หนาๆเลยเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนี่เลย พระแคล้วคลาดปลอดภัยนิรันตรายนะครับนี่เลยเมตตามหานิยมครบถ้วนหลวงปู่ทวดนี่ครอบจักรวาล นี่เลยนะครับ รายการที่13ครับ นี่รายการที่14เป็น รายการที่14นะครับ นี่ เป็นบางขุนพรหมครับ นี่เลยของเก่า นี่ตกค้างหลงเหลือมาแบ่งปันได้ค้นมาเก่าๆนี่ ข้างหลังมีตาด้วยนะครับ นี่ข้างหลังมีตา นี่ ไม่ค่อยชัด นี่ ดูคาบ เก่านะครับเป็นภาพ แตกกุปี 2500 บางขุนพรหมนะครับ นี่น้ำท่วมอ่ะ นี่เลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ นี่อยู่ในกล่องกล่องนี้เป็น น่าจะไม่ใช่กล่องวัดนะครับไม่ใช่กล่องวัดนะครับน่าจะเป็นคุณลุงคุณพ่อของคุณป้าคนหนึ่งเขาได้มาแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วแหละเขาน่าจะเขียนไว้นี่เลยนะครับตามที่ผมสันนิษฐานนะ เขาน่าจะเขียนไว้นี่ กลัวลูกกลัวหลานไม่รู้จักพระอะไรนะ นี่เลยนะครับนี่ดูเนื้อครับกุกุแกร่งๆอย่างนี้เลยนะครับรายการที่14ครับผม รายการที่15ครับนี่ บอกก่อนนะครับกล่องนี้ไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นคุณ รุ่นคุณพ่อของคุณพ่อของป้าเขาที่เสียชีวิตไปแล้วนะเขาน่าจะได้มาแล้วเขาเขียนไว้นะครับนี่ แต่ดูผิวพรรณดูองค์พระเอานะครับนี่ นี่ตัวนี้ฝ้า นี่กุ นี่ เห็นไหมคราบน้ำท่วมจะแน่นเลยนะครับ <coughs> แน่นหนาเลยนี่มีตาวัดด้วยนะครับ นี่สวยงาม นี่เลยนะครับ เป็นพระกุแต่กุ 2,500 บางขุนพรหมนี่คุณลุงแกเขียน ไว้แต่แกเสียชีวิตแล้วนะครับนี่แกเสียชีวิตละ นี่รุ่นลูกสาวแกก็ยังเรียกป้าเลยนะครับจะ นี่ไปรื้อบ้านขายนะครับบ้านทรงไทยเห็นก็นี่เอามาให้ผมแบ่งปันอันนี้ลงเหลือ รายการที่15รายการที่16ครับนี่มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนี่เลย นี่ผมแกะให้ดูนะครับนี่ดูคราบกุก่อน นี่ไม่ใช่กล่องของทางวัดหรอกนี่น่าจะเป็น สมัยคุณ นั่นแหละแกซื้อมาใส่เองอะมือมาแล้วเก็บแล้วก็เขียนไว้กลัวลูกกลัวหลานจำไม่ได้นะครับหรือว่าแกนั่นแหละหลงหลงลืมลืม <laughs> พวกแกจำไม่ได้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเส้นได้นะครับ น่าจะเป็นเส้นได้ดูคราบกุนะครับหนาแน่นมากนี่ ปิดก็ตามภาพนะครับตามรายการตามหมายเลขรายการละ500 บาทเหมือนกันเลยทั้งคลิปเลยนะครับทั้งหยกทั้งบางขุนพรหมเลย นี่รายการที่16ครับปิดตามรายการนะครับ เบอร์โทรข้างล่างกับ ID Line นะครับเพื่อนๆได้เลย รายการที่17ครับนี่ให้ดู นี่น่าจะเป็น ปกโพนะครับปกโพ นี่เลยนะครับ เป็นปกโพ นี่ ตานะครับ คราบโอ้โห เป็นคราบน้ำท่วมนะเห็นไหมเพราะว่าวัดบางขุนพรหมน้ำท่วมนะครับปี 2500 ที่แตกกุนะไม่ใช่ท่วมปี 2000 ท่วมนานแล้วล่ะแช่อยู่ในนั้นแหละนี่ครับผม รายการที่17ครับ18ครับ นี่ นี่เลยนะครับดูนะครับ ดูคราบกุ คราบนี่ ท่วมนะแน่นหนานะครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ รายการที่18ครับ นี่เลย 18นะครับ19ครับนี่เก่ามากฝ้าขึ้นเลยนะครับ ดูในกล่องกันเลยนะครับดูคราบกงคราบกุนะครับคราบ นี่ด้านหลังนะครับนี่ดูทุกซอกทุกมุมเลยตัดสินใจได้ง่ายๆกันรายการที่19นะครับนี่ รายการละ500 บาทครับปิดได้เลยปิดได้เลยนะครับนี่เลย รายการที่19ครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับนี่รายการที่20นี่มีทั้งหยก เขียวหยกแดงหยกดำหลวงปู่ทวดหยกดำหยกแดงหยกเขียวแล้วก็มีบางขุนพรหมแจมมาอยู่ 5-6 รายการนะครับ นี่เป็นบางขุนพรหมปี 2500 ที่น้ำท่วมนะครับนี่ ที่น้ำท่วมนี่ป้าแกรื้อบ้านขายนะครับแต่เจอก็เอามาให้แบ่งปันนะครับ500 บาทนะครับผมดูครับดูกันเอาเองนะครับดูกันเอาเองดูตามภาพ ติดตามรายการนะครับจะได้ตรงปกนี่ สวยๆเลย นี่นะครับนี่กล่องนี้ไม่ใช่กล่องของทางวัดครับผมน่าจะเป็นรุ่นคุณพ่อเพราะว่าไม่ใช่พระท่านนะครับท่านเป็นคุณพ่อท่านได้มาแล้วก็เขียนไว้กลัวลูกกลัวหลานลืมนะครับนี่เมื่อรื้อหินก็จะเอามาให้แบ่งปันรายการที่20นะครับ วันนี้มี20รายการรายการละ500 บาทนะครับกดติดตามยามเช้าๆจะมีแบ่งปันกัน แบ่งปันก็ มีโอนมีปลายทางนะครับขอบคุณครับ